น้ำน้ำ
วัดสระกำแพงใหญ่นะคะ ที่เรามองทะลุมาตรงตอนนั้นอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
นี่มีผู้ชายที่
นี่ไงขึ้นไปขึ้นบันไดก็ได้
ไปในนี้ไปถ่าย ถ่ายคลิปถ่ายคลิปก็เสีย
พุทธัสสะสิริมะโต อายังมารัสสะจะปะปิมะโตปะราชโย โคสะยังโหติมันเตปะโมติตาชัยยตถาสุปันนะคา
เกิดปีงัวหรือเปล่า ปี กันยากันยาเดือน
ม โนชัยโยปิพุทธัสสะสิริ
มันเกิดบ่
เออ
มะโต
กันยา
อายังมารัสสะจะปะปิมะโตปะราชโย พุทโธ
เอกออกนี่บ่ล่ะ
ส ยังโห
ถ่ายนี่ออกไป
มันเต
บ่ต้องยังออก
ปะโมทิตาชัยยตถานาคนาม
บ่ หางพญานาคนะคะ
เหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโต
เอา เขาถอดเกิบเขาบ่ได้ถอดเกิบ
อายัง มา รัสสะจะปะปิมะโตปะราชโยพุทโธ
เราบ่ต้องเขาไปกราบเขาว่ายังเนาะ
ส ยังโห
ไม่ยัง
ติมันเตปะโมทิตาชัยยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยันโต
ไอ้องค์เอียงยาย
โพธิยาภูเลสหกยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหมิชยะสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปะทวิโปคะเรอภิเสเกสะ
องค์หยัง ยายขึ้นไปถ่ายข้างบนไหม
ปะพุทธานังอาคาปะ
ขึ้นเหรอไม่ต้องขึ้นหรอก
ถ่ายได้ไหม
อิตังสุขโนสุมุโตจะสุอิตังพระมจาริสุปะทัง
หยุดยัง
ยัง ก็หยุดเลย